หน่วยงานของเกษตรและสหกรณ์จังหวัดกำแพงเพชร
แต่ละหน่วยงานเนี่ยเอาอะไรมานำเสนอ
มาเลยครับ แล้วก็รวมถึง Young Smart Farmer ก็คือเกษตรกรรุ่นใหม่ของกระทรวง
ขอให้การจัดงานนั้น บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ คณะจัดงานได้ตั้งวัตถุประสงค์ไว้ทุกประการนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานเกษตรแฟร์จังหวัดกำแพงเพชรสองห้าหกแปดณบัดนี้ครับขอบคุณมากครับ
สามสองหนึ่ง ใช่แล้วครับ และนี่คือครับพิธีเปิดนะครับในส่วนของ
ในปีนี้เราจะร่วมกันพัฒนา
มังคุดทุเรียนแซงในในในสวนส้มไป